เจ็ดสิบเจ็ดสิบ
ตายตัวนึงจะตายตัวนึง
มากูเทกูเท
ใกล้อีกตัวนึง
น้องสองสอง
ตัวท้าย
กูกูให้มันอ่ะ
อ้าว
เอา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 
เอา
เอออ้าวอ้าว
เหี้ยบิ๊กแม่ง
โอ้เมื่อกี้กูไม่ไปแล้วอ่ะ
จะอ้าวอีกแล้วจะได้อ้าวอีกแล้ว
เกือบแล้ว
บิ๊กบิ๊กไม่กูรู้นะว่ามึงจะทำอะไรอ่ะ
<laughs> กูไม่ไปแล้วอ่ะเมื่อกี้ มีคนมามีคนมา
ถูกไหมเนี่ย
จริงจริง โอ้ยเฮียกดผิด
เนื้อตัวสแกน
อยู่นู่น เห็นสองคนตอนนี้ อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง
ปั๊มมันติด อ่าเห็นแล้ว บิ๊กระวังนะ ค่อยๆเล่น
ขาเพื่อนมาขาเพื่อน
อ้าว
เข้านะ
เข้าเลยเข้าเลย มันมันมันคาบแล้วเหรอเก็บไปยัง
ครับไปแล้ว ครับมันไปต่างหัวไปต่างหัว
เฮ้ยมันมันมันคาบบ่อยจังวะ
มีตัวหลัง โอ้โหสไลด์ไปแล้วอ่ะไม่ทัน
ทัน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 
จะมาขอสโมกหน่อย
ขอแต่งของตัวขอแต่งตัวขอตรงนี้ตรงนี้
เกือบได้อยู่นะ
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ ไม่ทันแล้วนะอย่างเงี้ย
รอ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 เข้าพร้อมกันเพื่อนรอเข้า ข้างล่างข้างล่างข้างล่างพี่รับเข้าเลขหกพี่
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
ไปไปไป
กดคิวคิว
อุ้ย
อุ้ยไม่ตายได้ไงวะ
มันอยู่ข้างล่างแล้วตรงกูแล้วตรงกูแล้วตรงกูตรงกู
มันลงมาข้างล่าง แม่สาม ชั้นสอง
มันขึ้นมันขึ้นมันขึ้นไปแล้วเล่นบันไดลิงกันอยู่
ไอ้เหี้ยดูมัน
สวย
ไม่จุก
หนังอินเดีย
กระสุนไหลหมดว่ะ
สุดท้ายตัวนี้มี คือวิ่งเร็วเลยเหมือนบังกะลอเลย
ก็คือ
แล้วมันได้ตอนไหน
มันได้ตอนอยู่ห่างจากเพื่อนห้าสิบเมตร
ลงเดิม
ใช่
อืมถ้าอยู่ห่างจากเพื่อนห้าสิบเมตรก็คือมึงจี้ไปที่มึงวิ่งใส่เพื่อนก็คือ
พ้น ขอบม่วง
เฮ้ยเหี้ย
ตายแล้วเพื่อนเพื่อน
มีนู่นอีก
ตรงนู้นมีสไลด์มา ขอสัก damage ได้ไหม
กองฟ้าตัวหนึ่ง Setting a fence. Anyone passes through here, will
เอ้ยวงมันบีบนะบิ๊ก
อ้าวมันเข้าไปทำไมวะวงมันบุก
เออนั่นดิ
อ้าวเหรอ
หลบเรา
มันจะขึ้นมาตรงนี้เหรอ
สามคนเลย
ลืมดูวงเหรอ
คืออะไรไปทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยครับครับ
มันวิ่งออก
มันออกนี่แล้วมันออกออกไปที่ครับออกไปที่ครับ
อยู่ตรง เกาะม่วงออกไปแล้วออกไปแล้ว
มันหลบมันหลบไปบิ๊ก
พี่เหรอ
ไป แชมป์ไปแล้ว
ไม่ผมแค่มาดูลาดราวเฉยผมยังไม่ลงไม้ลงมือ
จริงอ่ะเอาไปไม่เรียกเลย พี่เอาเองเฮ้ยมันมันมันนี่แล้วมันมันจะเข้ามาหาเราแล้วมันจะเข้ามาหาแล้ว แคกแล้วแคกแล้ว กระโดดออกไปแล้ว <laughs> มันมันคงเซ็งอ่ะไปตรงไหนก็มีคน
น็อกน็อกน็อก มันน็อกมันน็อกแต่ว่าอย่าอย่าเพิ่งเข้าไปนะมันมีอีกที่หนึ่ง
ต้องบีบนะ ออกตามเหรอ
ตัวน็อกตายแล้ว ใจเย็นเย็น มันนอกวงเด้อ
ลองไม่ยิงโปรโมชั่นเลย
มันอยู่ไหนวะ อ้าวตายละ
อ้าวเก้า damage
เยโด บิ๊กยิงแรงมาก
เก้า damage มันตายเลย
โอ้โห
ได้อะไรมา
ดบของไปข้างล่างนั้นเคเบิล
โอ้โห ยิงมันดิเนี่ยยืนนิ่งๆเลยแชมป์ไอ้บิ๊ก
ไหนอะ
ประตูประตูน่ะน่ะประตูเห็นปะ น่ะเปิดประตูแล้วยิง
อ๋อ
อุ้ย
น็อกน็อก
สวย
เฮ้ย
ตาย
เฮ้ย
อุ้ยมัน
โอ้โหเกาะแดง
มันเด้ง
เฮ้ยตกไปข้างล่าง
มันเด้งลงข้างล่าง ใครระเบิดมันวะ
ใครยิงไงสตาร์ใส่วะเพื่อน
ซ้ายมือไงกำแพง
ฝั่งโน้นฝั่งโน้นซ้ายมือ
ไอ้เหี้ย
อ้าวตายห่าเลยวะ
ไอ้เหี้ยก็ตลกอ่ะสัส
เออ
โอ้แหลกแหลกสัส สงสัยคอมมึงไม่ไหวแล้วอ่ะ
จริงเหรอ
อืม ภาพกูดูแหลกมากเลย
อาจจะเป็นที่เน็ต
เฮียยังไม่โดด
ตรงนี้ยังไม่รอดว่ะเล่นไหนดีวะ
เหลือกี่สควอตเอ้ยสามอ่ะนี่
หลังรถ
คอนมึงดูหน้าจอบิด แหลกปะ
เออแหลกมากใช่
เวลาซูมใช่ปะ
ถูกต้อง
ใครมีแบตเยอะป่ะ
มาเอาปั๊มนี่ปั๊มปั๊มจาก skill พี่
เอาว่ะบิ๊กขอหัวเน้น
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ลงตรงนี้ลงตรงนี้ตรงนี้ เฮียยังไม่โดด เนี่ยเอลซา
เกาะแดงเลยวะ เฮียมันมีคริปโตมันจะพังอันติกู
อื้อหือเหี้ย
มีใครพกที่ปั๊มมันติปะ
ไม่มีอะ
ไม่เนาะโอเค
ตรงนี้ตี้หนึ่งแล้วก็บนบ้านตี้หนึ่งบนบ้านเหลือสองตัวแล้วก็ข้างล่างเหลือเหลือเต็ม
ใช่ อ่าโอเค บนบ้านต้องโดดก่อนเดี๋ยวอย่างเงี้ย รอรอรอ
เนี่ยอยู่นี่นะ
มันยังมีคอนเทนเนอร์ตรงสลิงอีก
อ้าวมันมาคอนเทนเนอร์เหรอ
ใช่
อ๋อ
รับสองฝั่งเลยปะเนี่ย
คอนเทนเนอร์จะแตกตัวหนึ่ง
ต้องกดดันซ้ายให้คอนเทนเนอร์ยิงขวาก่อน
อ่ะแคปซูล
คอนเทนเนอร์ยิงซ้าย
เอาวะ
ด้วยมือก่อน ไม่ได้กด อือหือ
มันอยู่ตรงนี้กันอะ
ซูมแล้วยิงทะลุได้อะ ถ้าเกิดแบบ
เพื่อนเพื่อน เอ่อซ้ายปล่อยมา อุ้ยเหี้ย
อุ้ย ซ้ายดันเหรอแชมป์
เจอเทเบิล
เอ้า ลุกกลับไป
เทเบิลล็อกเลย
เคเบิลแสดงว่าไกลใช่ไหมพี่ไปเก็บนะ
เทเบิลไม่ไกลมากครับพี่วงมันเลย
ตายยัง
ไม่มีไม่มีชูพี่พี่เก็บ
มีมีพี่พกไว้ตลอด
ที่ชุบมันอยู่ที่มันมีคนอยู่ตรงที่ชุบ
ตัวตัวพิวัตรหรืออะไรเนี่ย
แต่ว่าอีกสิบเก้าวินะทันปะ
ทำทำโหลดลงมามันได้ปืนอยู่เลยเดี๋ยวเอาแบงค์ก่อน
เฮ้ยจังหวะเนี้ยวะ
เฮ้ยขึ้นมาดิวะ
เอ็มพีเอ็มพี
งานแช่มวะ
ต้องเอาตี้คริปโตก่อนนะมันจะมีสามคน
รอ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 อย่าเพิ่งบุกนะ
บิ๊กเดาตรงเดาตรงกลางไว้แล้วอันติเถิบตรงกลาง
มันมันบุกมันหลวยเลย
เฮ้ยอย่าไปใส่ตรงนั้นเพื่อนมันอยู่นอกวง
ได้เลย
ไปหนึ่ง
มันอยู่ตรงนี้นะแชมป์
อันนี้ซ้ำหนึ่ง
ซ้าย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 
เอาเลี้ยวตัวขวากู
ปั๊มนะ
เคเบิลเป็นหนึ่งนะ สวย
สวย
เคเบิลโดนไปนัดหนึ่งนะ
คอนดูอิต
เยี่ยมปั๊มเสร็จพอดีกูไม่ช้าไปหน่อย
นี่ระเบิดปะ มันอาจจะขึ้นซ้ายได้นะ
ไม่มี
พี่
อ้าวตาย
มันโผล่ขึ้นซ้ายได้
มันอยู่ข้างล่างเว้ยมันอยู่ข้างล่างชนะละ
ดักซ้ายดักซ้ายอย่าให้มันขึ้น
เอาแตกเอาแตก
อ้าวตายตายตาย ไอ้ตัวนึงอ่ะ
เอาวะแช่มวะ
ที่ว่าเติมที่ว่าเติม
กูขอสามร้อยหกสิบเอ้ยเฮีย ขอสามร้อยหกสิบ โอ้ย เอ้ย
แต่ไม่ต่อยเลยอ่ะ
เอ้
สะบัดไปเจอไอ้นี่ดิ สะบัด <laughs> สะบัดไปเจอโทรศัพท์เหี้ยสามร้อยหกสิบกูเหลือร้อยยี่สิบเลย
ไม่ได้ปาดไปโดนโทรศัพท์หล่นเลยไอ้เหี้ยเมียด่าอีกแล้ว
ตัวรถอ่ะตัวรถ
ไอ้เหี้ย
เฮียแชมป์แรกของวัน
จำแรกอะไรที่
เฮ้ย เต็มแรกอะไร
ใช่ใช่ป่ะอ๋ออ๋อไม่ใช่เหรอ
ใช่
เราเราแพ้กันนานไปหน่อย
ไอ้บิ๊กไอ้บิ๊ก
ตัวดี YouTube
หา YouTube
ให้ YouTube
ได้เพื่อน
เปิดประตู
เข้ากูเข้า
แบ็ค เฮียทีเดียวอะตัวเนี้ย
มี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 อันนี้ตีใหม่นะแชมป์
ดาวดาวไอ้หมดเลยตีหนึ่ง
อ้าวเหี้ย
แล้ว
มันมีเกาะแดงตัวหนึ่งอะ
เข้าไปแล้วครับ
โอเค มีแบตปะปิดได้นะ มีศพตาย
นี่แมปเป็น
กลัวกลัว
นี่มันแมปของพวกกู จำใส่กะลาหัวไว้พวกมึง
เฮ้ยวงนี้วงนี้จบ
โอ้โห อีผี
จบหมออ่ะเราต้องไปเลย เราต้องไปเรียนเดี๋ยวนี้เลย <laughs> จบหมอ
ต้องไปเรียนหมอนะพี่แต่ว่าตัวตัวหมอมันใช้เวลานานไหมอะ
อะไรนักหนา
แล้วก็หกปีเหรอ
นานอีกเหรอ ดีใช่ไหม
เรียนพร้อมเพื่อนจบพร้อมแพทย์ไปทีนึง
ไม่เดี๋ยว
เออ
ไม่เป็นไรเรามีเส้นเนี่ยเราใช้เส้นนี้ไปก็ได้
อ่าเส้นไหน
เส้นสายไงเส้นสายเนี่ย
วิภาวดีอ๋อไม่ใช่
เราบินไปเราบินไปหมอเลยนะข้ามไปเลยนะ
ไปหมอเลย
อ่า ได้ได้
ไอหมอ
มีร่องรอยการฟาร์มนั่นไง
มีคน
อย่าพึ่งเอามาเอา
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
มามาดรอป
ไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมกลัวมันไม่น็อก
ข้างในก็มีคนข้างในก็มีคน มีคนยึดที่ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ตาย หัวสุดอะ
ที่มัน
บิ๊กยิง
ไอ้
จูบแล้ว
ใครอ่ะติ๊กติ๊กหน่อยดิ
เหี้ยยังไม่ได้ reload น็อกสักทีไอ้เหี้ย
มันอยู่ข้างนอกนะมันอาจจะตามมันได้
โอ้ย
มันอยู่ฝั่งซ้ายมันจะชุบเพื่อน มันจะชุบเพื่อนมันชุบเพื่อน
รู้แล้วไปเล่นปะ ตามผมตาม
อยู่ตรงนี้
ตีได้
ไหนวะบิ๊ก
โดดตามผมมา
ผมโดน
น็อกน็อกน็อก
เฮ้ยมันชุบ ปืนแล้ว
อุ้ยอ้าว
น็อกคู่น็อกคู่เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
แตกแตก
ชุบได้ป่าวะ
ชุบได้ครับ
ผมด้วย ผมด้วย
ทางบิ๊กทางบิ๊ก บิ๊กเทคก่อน
ที่
เออไม่ต้องเล่น
ติดเกาะก็ได้บิ๊กทำเกาะแดง
เพื่อนแบก
ไม่ต้องลงให้มันตีกัน
ชิบตลกไม่ได้ใช้
ไม่แต่ถ้ามันมีคิงถ้ามีคิงติดน็อกเราต้องเราต้องเข้าไหมอ่ะหรือไม่ต้อง
ยังเพราะว่า
สี่ตี้
เพราะว่าเราไงก็ได้เปรียบแบบ
เอ้ยแต่มันมีเศษคนหนึ่งนะ
อืมเรายังไงก็ได้เปรียบ
เออถ้าเราที่หนึ่งไม่ต้องเข้าก็ได้เพราะว่าเรา เย
เอ้ย
นี่ตรงนี้เล่นได้นะตรงนี้ในวง
ที่สูงด้วย
อยู่ไหนกันวะ
ชั้นใต้ดินพี่
อยู่ข้างในอะ
เนี่ยมันอยู่ใต้ดินตรงนี้พี่ใต้ดินใต้ดินเรา
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง อ้าว อ้าวบิ๊
อืม
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้บิ๊กบิ๊ก
กหลุดไปแล้ว บิ๊กหลุดไปแล้ว
อ้าว
บิ๊กหลุด
จังหวะคุณภาพ
จังหวะ
จังว่า มันอยู่หลังกล่องใช่ไหม
พี่เขามีคนลงมา ถามมันถามมันหน่อยได้ปะเดี๋ยวก็
ไม่มา อยู่ล่างสี่ตี้อยู่เลยอะ
เดี๋ยว
วงไปจบบ้านนั้นเหรอ พี่ไปยึดนะ
เหมือนตรงนี้มีนะพี่พี่ลองก่อนนะ
ไหนหลังบ้านอ่ะนะเออว่าจะไปยึดพอดีเลย
ใช่ หลังกล่องกับหลังบ้านผมไม่แน่ใจมันมีตัวหนึ่งวิ่งไปไอตัวที่
ตีใคร
ฉี่มาแล้วก็
มันเข้าบ้านไปแล้วป่ะ สี่ตี้อยู่เลยนะ ต้องรีบต้องรีบ เฮ้ยมินี่มินี่หนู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 เปล่าไม่รู้แต่มีตัวแน่ๆแตกปะ
วัดโลโทษทีใครมาจะร้อย
ตายตายตายเหลือสองตี้เหลือสองตี้
เออ
แม็กตัวหนึ่งฟิว
Nice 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 nice
ตายตายตาย พี่ท้าย
Nice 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 easy
อยู่ตัวตายอยู่ในบ้านแล้วตอนนี้
น้องหนึ่ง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  ไม่ต้องเข้าไปเดี๋ยวมันออกมา
โอ้โห easy อ่ะบอกเลย <laughs> ตายหมด
โดนสี่ดิขวางทางออก
นี่ไม่มีเสียงว่าแม่งแอคไหวสัตว์เย็ดแม่
เหี้ย กว่าจะชนะได้
แม่งที่แอคที่หมายเหี้ย
กว่าจะชนะได้อ๋อเกือบแตก
ฮะ
ที่หนึ่งวะเนี่ย
เออสองแชมป์ก่อนนอน
รออะไรอ่ะ
เอ้ยสุดยอดไปเลย
back to back ว่ะ
จะได้ประมาณสักเก้าคิวตอนนี้ไอ้เหี้ยออกแล้ว
ไอ้เหี้ยคนเดียวตั้ง
หมดแมปว่ะ
ทำไมต้องอยู่ตอนนี้วะ
เออพี่ปอนเมื่อกี้ได้ล่อคอสโบเก็บคนเดียวหกคนอ่ะ
โอ้โหเพื่อนโหดจัดเลย
ไฮยูทูบ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
พี่ ผมต้องให้ยูทูบนะ
โคตรตื่น
เอ้ยมีแต่คนเก่งว่ะ
โคตรตื่น